เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะฮะสำหรับคนที่อยู่ย้อนหลังนะก็ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับอยู่กับผมนาย notynote ครับกับเกม City Skyline นะครับผมหลังจาก part นี้ไปถ้าเกิดไม่มี part ต่อสักพักใหญ่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ว่างเล่นจริงๆนะสำหรับคนดูสดนี่ก็ยังไม่กล้ารับปากนะฮะว่าจะ live stream อีกเมื่อไหร่นะครับผมเอาละมา part สุดท้ายของเราแล้วนะครับวันนี้นะก็จะมาเล่นกันแบบหลั่นล้านะฮะหลังจากที่ผมสร้าง bus stop มา bus station ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันไม่ต้องสร้างถนนให้ติดเหรอวะ อ่ะอ๋อนี่ไงติดเรียบร้อยแล้วครับแล้วกูทำไงต่อ สร้าง bus line ครับ bus line คือ จากตรงนี้ เดี๋ยวนะไม่ใช่ละ move stop มาจากตรงนี้แล้วกัน เชิบ เอาโซนนี้ก่อน นะครับ มาถึง ไปตรงไหนดีวะ ไปนี่แล้วกัน ปึ้ง ฮะ add stop ตรงนี้ แวะมาตรงนี้หน่อย ชึบเข้าตรงนี้ มาทางนี้ โอ้กูว่ามึงไปรอบโลกเลย around the world มากอะ มา stop ตรงนี้อีกที เข้านี่อีก เสร็จแล้วก็เข้าตรงนี้ ว้าเฟี้ยวมากขออีกลายหนึ่ง นะครับ เริ่มตรงนี้ครับ ก่อนนะ ปึ้ง แวะเข้านี่ก่อน เข้าไปแวะแป๊บหนึ่ง เพิ่มวนมานี่ เข้านี่ วนไปนี่ เข้านี่ต่อ แล้วออกมานี่ stop ตรงนี้ทีนึง complete line เรียบร้อย ขออีกลายนึงนะ เริ่มตรงนี้ เริ่มไม่ได้ดิเริ่มตรงนี้ไม่ได้ ตัวนะ เริ่มตรงนี้ ขึ้นทางนี้ เข้าไปตรงนี้ ฟึบ มาทางนี้ กูมั่วแล้วไอ้เหี้ยสักที่อ่ะ นั่นแหละโอเค ชุมชนนี้ไปเรียบร้อยครับ บัสต็อป วิ่งหมดอะ มี3สายเว้ย แต่ตราบใดที่มึงยังจอดรถกันอย่างนี้นะกูบอกเลยนะช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกรถเมล์อะ จากใจ ทิ้งขยะเพิ่มครับ เดี๋ยวนะ สร้างกันดานขึ้นไปอีกหน่อยชึบ ปึ้ง ล็อกหลบมา ทีนึง โอเคครับสร้างที่ทิ้งขยะเพิ่มอีกที่หนึ่งฮะ เริ่มไม่พอเริ่มไม่พอ ชึบ แล้วก็ดับเพลิงได้อยู่ เลยได้อยู่คราวนี้เรื่องการศึกษาแล้วฮะ ตรงไหนดีวะ ถ้าจะสร้างเป็นเมืองใหม่ต้องขึ้นมาตรงนี้แหละ ศึกษาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้านี่ก่อนครับ แล้วก็ไปทางซ้ายทางนี้ ก็เอ้าเหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ กูพลาดอะไรไปเนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้ครับ เข้ามาเลี้ยวซ้าย โอเคแล้วก็ตรงนี้ มาทางสุดตรงนี้นะครับ ฮะโอเคเรียบร้อย เมื่อกี้ผมจะสร้างอะไรนะ โรงเรียนนะครับ ตรงนี้แล้วกัน ปึ้งเรียบร้อย ได้ไปนะฮะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้เป็นที่อยู่ กับตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้าไป นะ ใช้ได้นะครับ ไฟกำลังจะหมดแล้วนะฮะต้องเก็บตังค์ให้ได้ 19,000 อีกครั้งนะครับ เพื่อจะได้มีไฟใช้นะตอนนี้เดือนละ 4,000 แล้วนะครับ น้ำยังโอเคอยู่ยังพอเพียงอยู่นะฮะ ลองสร้างพาราดอกโอ้ไม่ไหวว่ะ อะไรผ่านโรงเรียน รถเมล์นะช่างหัวแม่งโรงเรียนคืออะไรฮะ อย่าไปสนใจมันมากครับโรงเรียน ปล่อยมันไป สร้างบ้านขึ้นมาแล้วตอนนี้ เพิ่ม ต้องการอะไรเนี่ยต้องการห้างสรรพสินค้าเพิ่มมากกว่านี้ ได้นะครับเรามาช้อปปิ้งนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงศพนะฮะ หลุมฝังศพเนี่ยเราต้องมีที่ช้อปปิ้งรายล้อมนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ใจกลางเมืองแห่งใหม่นะฮะ นะ ตามแฟชั่นเลยนะฮะ สุดยอดมากเป็นผู้นำเทรนด์นะครับ ที่ทำงานเดี๋ยวสร้างมาแม่งก็คนไม่พออีก มึงติดอีกแล้วเหรอ ติดอะไรเนี่ย ติดรถเมล์กูนี่แหละ ไม่ได้ติดเหี้ยอะไรเลย ติดรถเมล์กูนี่แหละเต็มๆเลยฮะ กูกลับไปเพิ่มรถให้มันทั้งนั้น โอ้โหติดเป็นปีครับ เอาไฟไหม้ตรงนี้รถดับเพลิงมาดับทันไหม เดี๋ยวก่อนนะมีตรงไหนที่เป็น abandoned building บ้างอะ มีไหม ไม่มี อ้าวคน 4,200 แล้วครับ นะฮะ เหลืออีกทีหนึ่ง 6,500 ครับเรา unlock อะไรบ้าง City Planning Policy ครับ เจออยู่ Stay level 4 All Industry Free Public จะฟรีทำไมล่ะฮะ Heavy Traffic Ban อ๋อ Highway Sound Barrier ถนนแบบใหม่ครับแล้วก็เพิ่ม Police Headquarter Fire Station แล้วก็โรงกลั่นน้ำมันแล้วก็ Hospital ครับโอเคครับดีครับดีเลยนะฮะ แล้วกูจะฟรีทำไมวะ ยังไม่เข้าใจเลย ตอนนี้ ticket เราได้ตกเท่าไหร่700แน่เราได้ ticket ต้อง7อ๋อไม่ใช่ ticket เราได้100เดียวแต่เราจ่าย700ไอ้เหี้ยงั้นเอางี้ มึงไอ้นี่ไปเลย เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมกูจะทำไมกูต้องมีรถเยอะขนาดนั้นในเมื่อคนไม่ได้ขึ้นรถอะ 50% พอแล้ว นะครับถ้าคนไม่ได้ขึ้นรถเยอะขนาดนั้นอะ แล้วก็ เราก็ต้องทำ City Planning อยู่ตรงไหนอะ ผมจะ นี่เหรอ ไม่ใช่ เพราะผมจะต้องกั้นแล้วว่าถนนเนี้ยรถบรรทุกใหญ่วิ่งได้ใช่ป่ะถนนนี้รถบรรทุกใหญ่วิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยครับ Planning จริงๆอ่ะทำวงเวียนอ่ะ โอเคเลยนะทำนี่แม่ง สร้างเลย สร้างเพื่ออะไรไม่รู้ครับผมอยากสร้าง สร้างขึ้นมา ข้ามน้ำเข้าทะเลไป เดี๋ยวนะ ผมต้องทำไอ้ city เนี่ยมันอยู่ที่ไหนวะ ไอ้ city policy เจอแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็น smoke ban นะ ใช่ปะ มันทำให้ประชาชนไอ้นี่มากขึ้นนะ แล้วก็ Heavy Traffic Ban ห้ามเข้าโซนนี้ กับ ห้ามเข้าโซนนี้ Heavy Traffic ห้ามเข้าโซนนี้ ไปวิ่งอ้อมเอาเอ๊ะมันก็ไม่ได้ดิมันจะไม่เข้าได้ไงวะ ไปตรงนี้ห้ามเข้า ตรงนี้ห้ามเข้า Heavy Traffic ห้ามเข้า ตรงนี้ก็ห้ามเข้ากูห้ามหมดอะ แล้วก็ ฟรี public เลยในเมื่อมึงไม่ขึ้นไม่จ่ายตังค์กันอ่ะกูฟรีให้มึงเลยเนี่ยเป็นไงใจปั้มมะล่ะโคตรโหดอะ โอ้โหถ้าไม่หล่อนี่ไม่ฟรีอะเนี่ย ไม่หล่อนี่คิดไม่ได้เนี่ย โอเค ได้เลยนะ โอเค น่าจะดีขึ้นนะครับชีวิต นะ เฮ้ยเงินมาอยู่ เดี๋ยวก่อนนะแต่ตอนนี้ผมต้องดูแล้วว่าอะไร crime rate เพิ่มเป็น 6% Health ยังได้อยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออ๋อก็ฟรีครับโอเค ไฟ Hospital Hospital นี่เริ่มไม่ทั่วถึงแล้วเหรอ ก็ทั่วถึงอยู่นี่หว่า ถ้าเกิดผมสร้าง Hospital ใหญ่เลยอ่ะ มันจะดีขึ้นไหมก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเท่าไหร่ สร้างตำรวจอ่ะก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อโรงเรียน โรงเรียนก็ได้แล้วอ๋อที่มันไอ้นี่มัน high school สร้าง high school เพิ่ม ตรงนี้เลยแล้วกัน เสียสละบ้านเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ว่ะ มันเสียหายเยอะไป ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ยอมสองหลัง ปึ้ง เรียบร้อย ยิ้มแฉ่งกันทั่วหน้านะฮะ รัฐบาลเสียตังค์ประชาชนยิ้ม Oil power plant 50,000 แต่ผลิต 120 วัตต์นะ 7K pollution น้อยกว่าด้วย แต่เดือนละ โอ้โห week ละ 1,900 เลยวะ มึงโหดสัตว์อินเดียไปหรือเปล่า ไม่ใช่แล้วนะครับ sewage ก็เริ่มไม่เพียงพอแล้วครับ ต้องทำ sewage เพิ่ม ดำเมี่ยงเลย นะ ต่อท่อชึบ โอเค นะ ตอนนี้เนี่ย โอ้โห รถแม่งติดกว่าเดิมอีกว่ะ จะแก้ปัญหารถติดยังไงวะ รู้แล้ว ทำไงดี ปึ้ง ลาก่อนครับ ผมต้องแก้ปัญหารถติดก่อนนะฮะ ขอโทษนะ อุ้ยเหี้ย หายหมดเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไร แก้ปัญหารถติดตรงนี้ให้ได้ก่อน ค่อยว่าใหม่ ชึบ นะ ไฟฟ้าถึงอยู่แล้ว มึงก็ไปติดในนั้นน่ะ กูทำอะไรผิดวะเนี่ย มันต้องซื้ออันเนี้ยครับถึงจะสร้างถนนใหญ่ได้ ซึ่งกูซื้อไหมไม่อ่ะ รถไฟความเร็วสูงขนผักก็เหี้ยแล้ว ทำวันเว ใช่ต้องทำวันเวทำไมกูไม่คิดวะ ก่อนนะ เชฟ ไม่อัปเกรดดิสร้างทับดิ เดี๋ยวก่อนนะ ทุบถนนนี้ก่อน มึงอ้อมไปก่อน แล้วก็นี่ อ้าวเหี้ยหายหมดเลย นี่แล้วก็นี่ วันเว กำ ฟาร์มเฟิร์มกูไปหมด โอเคเรียบร้อย กลับมาสู่สภาวะปกติ พอวันเวมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ก็ถูกแล้วนี่เพราะมันเป็นถนนใหญ่รองรับทั้งสองสาย ใช่ไหม เอาเว้ยเอาเว้ย ขึ้นมาขึ้นมา ชึบ แล้วก็ให้เข้าทางนี้ แล้วให้ออกทางนี้นะ ใช่ปะ เนี่ยโหกูแม่งรื้อถนนทั้งเส้นเลยว่ะ เอาวะ เพื่ออนาคตที่สดใสเว้ย กูรื้อแม่งทั้งที่มีรถอยู่นี่แหละ เดี๋ยวนะ กูสร้างเกินมาเหรอ โอเค กรรมกูสร้างเกินมาหรือนี่ โอเควันเวมาละ ฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็จะออกได้ทางเดียว ก็น่าจะแก้ได้นะ โอ้ฟาร์มไปหมดเลยครับ โซนนิ่งใหม่ ไม่เป็นไรลูกอย่าร้องไห้ไปลูก เริ่มใหม่ชีวิตต้องมีพรุ่งนี้เสมอ แล้วก็มาติดตรงนี้ ชึบ มันก็จะเป็นคอขวดตรงนี้ดิวะ อ๋อไม่ผมต้องทำตรงนี้ด้วยแป๊บนึงนะผมต้องแก้ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ต้องเป็นวันเวย์เหมือนกัน โอเค คราวนี้ปัญหาต่อมาก็คือ ตรงนี้แม่งจะติดเพราะว่ามันมีแยกอยู่ตรงนี้ มันก็ช่วยไม่ได้คือเมืองมัน popular คนมันก็อยากมาก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ ช่างหัวแม่งแล้วกูแก้สุดๆแล้วเนี่ย นะครับ <laughs> คิดไม่ออกเว้ย ทำไงวะ ช่างแม่งแล้ว ติดไปเลยเรื่องมึงเลย วันนี้มันก็คอขวดอ่ะ กูวางถนนยังไงของกูเนี่ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้โอเคทุกอย่างนิ่งหมดฮะ ตังมี 70,000 อ่ะ ตังมีเยอะมากตอนนี้ทำไม healthcare กูแย่วะ นะ ตั้งโรงพยาบาลเลยป่ะ ต้องตั้งโรงพยาบาลเลย กูจะไปตั้งตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกันอะ ปึ้ง 65,000 หายไปแล้วครับเอาไปตั้งโรงพยาบาลนะ เพื่อความเจริญของประชากรครับผมว่าผมจะอัปเกรดถนนตรงนี้แล้วนะ ถ้าอัปเกรดถนนตรงนี้บ้านมันจะใหญ่ขึ้นปะ หรือไม่เกี่ยว ทำวงเวียน นี่ขนาดผมให้มันใช้รถเมล์ฟรีมันยังไม่ใช้กันเลยเหรอวะ แล้วผมก็ งดไอ้ลบงบรถเมล์มาจนสุดแล้วอะ ให้รถเมล์วิ่งน้อย นะ เฮ้ยบริการแย่ได้ไงผมยังจ่ายตังค์อยู่ เอาละ ตรงนี้ห้ามรถใหญ่เข้า อ๋อกูรู้แล้วทำไมกูพลาดแล้วเดี๋ยว แป๊บนึงนะเพราะตรงนี้กูไปห้ามรถใหญ่ห้ามวิ่ง รถใหญ่วิ่งได้ครับเชิญเลยครับจะทำร้ายร่างกายประชาชนกูยังไงก็เชิญ มาปล่อยควันหน้าบ้านไปเลยฮะอย่าไปแคร์สื่อ โอเคละ คือตรงเนี้ยถ้าเกิดผมทำให้มันแบบ ไม่ใช่ถนนเลนเดียวได้มันก็ดีเนาะแต่มันก็ต้องเป็นถนนเลนเดียวแหละเพราะว่าไม่งั้นไอ้นี่ โอเคแหละรถมันก็น่าจะดีหน่อย ขาดคนทำงานแล้วคนทำงานกูไปไหนหมดเนี่ย อันนี้คืออะไรประชากรกำลังลดลงเรื่อยๆ ทำไมล่ะ มึงไม่มีคำตอบให้กูเลยทำไม เสียใจอะเนี่ยออกจาก Paradise on Earth ขนาดนี้ มึงยังจะ หนีกูไปอีกเหรอ พวกไม่รู้จักพอ โอเคฝั่งนี้เลยแล้วกัน นี่แหละอ่ะวางแม่งเงี้ยอ่ะมา อ่ะมีที่ไหม น้ำไม่พอใช่ไหม เอ้ วางน้ำไปตึ้งเรียบร้อย นะครับ เอาละฮะ เอาละครับ กินน้ำกันเหนื่อย สร้างเพิ่มขึ้นมาไฟฟ้ามีอะไรมีหมด จัตุรัส HerMoi ของผมนี่เท่มากเขาบอก นะฮะ โอ้มันเริ่มไม่พอใจที่เราแบนการสูบบุหรี่ฮะ เราก็ต้องแบนดิบริเวณนี้มันเป็นบ้าน แบบเขาเรียกประเทศสารขันน่ะเข้าใจว่าเมืองกูเป็นเมืองสารขันน่ะ ต้องกระแดะไว้ก่อนไงอะไรที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ กูรู้ว่าเมืองอื่นเขาสูบมาเป็นร้อยเป็นพันปีสูบที่ไหนก็ได้ แต่คือเมืองกูมันต้องกระแดะไว้นิดนึงต้องห้ามนะครับเดี๋ยวจะไอ้นี่เกินไปฮะ กำ ไม่เบี้ยวนี่ไม่ใช่ผม เมืองต้องอย่างนี้แหละ ดูวุ่นวายดี นะฮะ โอ้ยดูเมืองผมเริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับรู้สึกภูมิใจกับมันมากนะ <laughs> ทำไมตรงนี้มันต้องมีติ่งเดียวนั่นสิ เดี๋ยวนะ เราต้องทำกรีนรถไหม ไม่เอาอ่ะนี่เดี๋ยวมีปัญหาอีก เดี๋ยว ข้ามสะพานนะ ต้องสูงกว่าเดิมด้วย ผมก็คิดนะว่าผมจะทำสูงๆไปทำไม ตรงนี้ปิดไปแล้วอ่ะคนไม่พอทำงาน ต้องการที่อยู่ กูก็ต้องการให้มึงมีที่อยู่เหมือนกันแต่กูคิดไม่ออกว่ากูควรจะทำยังไงดี ทุบแม่งหลังนึงเนี่ย ก็เอาไปสร้างที่อยู่กำกูไปทุบอะไรทิ้งวะ กูไปทุบอะไรทิ้งอะ ชิบหายแล้วกูทุบอะไรทิ้งวะเนี่ย โรงเรียนเหรอเมื่อกี้หรือปาร์คหรืออะไร กูทุบอะไรทิ้งไปวะ อยากให้แบบมัน ห้ามจอดรถริมถนนนะอันนั้นอ่ะจะทำให้ ลดปัญหาได้เยอะมากเลยฮะ นะ เชื่อมน้ำถึงไหม ถึงบางจุด ฮึบ โอเค ไฟฟ้าตอนนี้เป็นไงฮะ โอ้จะหมดสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มอีกโรงแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ เริ่มขึ้นมาอีกครั้งครับ ผมแบ่งพื้นที่ตรงนี้ไปทำเป็นห้างสรรพสินค้านิดนึงดีกว่า โอเค จะได้นี่หน่อยนะครับ ผมต้องแบ่งโซนนิ่งฮะ ตรงนี้ต้องเป็นอีกโซนหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นจัตุรัส HerMoi แล้วใช่ไหม ตรงนี้ รวมถึงแม่น้ำด้วย นี่แม่น้ำเป็นของส่วนนี้เลย เทพมาก ชึบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่ถึงแค่นี้พอ ให้มันแบบมีแบบเป็นความ art abstract นิดนึงนะฮะ ตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อก่อน ชึบ อะไรดีวะ แม่น้ำ HerMoi แม่ <laughs> กูลืมคำว่าน้ำขอโทษ HerMoi นะฮะเท่เท่เท่มากนะครับ มันไม่มีพื้นที่จอดรถเลยอ่ะแย่มากเลยเนอะ นะครับแล้วผมก็มีข่าวร้ายครับมันครบกำหนดแล้ว25 นาที ที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวถ้าว่างๆนะฮะจะมาเล่นต่อนะครับ สำหรับ Heavy Traffic Ban ไม่แบนก็ได้วะตรงนี้ นะฮะสำหรับเกม City Skyline นะเล่นต่อแน่ๆนะแต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะฮะ ฉะนั้น ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทั้งใน live stream นะครับที่อยู่กันมาจนถึงจบ live stream วันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณคนที่ดูย้อนหลังมาจนถึงตรงนี้นะครับคลิปต่อไปจะเมื่อไหร่นะฮะตอบไม่ได้จริงๆนะแต่พยายามจะไม่ลืมมันละกันนะถ้าจะลืมมันก็ลืมฮะ <laughs> เอากันดีกว่าฮะสำหรับวันนี้ครับ ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกคนมากยังคิดถึงทุกคนเสมอนะครับว่างๆจะมา stream ใหม่นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ